วันที่ สิบเจ็ด เมษายน พศสองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันอาทิตย์ วันนี้ที่วัดโพธิ์แก้วนพคุณ อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี วันนี้จะมีพิธีสวด อัฐิมาติกาบังสกุลจ้ะ เป็นวันสุดท้ายของสงกรานต์ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือวิหารหลวงพ่อวร ทุกปีก็จะทำพิธีที่ศาลาการประเรียนจ้ะ ช่วงสองปีมานี้เพราะว่ามีโควิด ศาลาการประเรียนต้องยกให้เป็น ยกให้เป็น โรงพยาบาลสนามวัดโพธิ์แก้วนพคุณ อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรีจ้ะ นี่ก็คือ ทางด้านในวิหารหลวงพ่อวรจ้ะ จะมี ด้านในทั้งหลังโน้นอีก ที่หนึ่งจ้ะ ตรงนี้ก็เป็นทางด้านในสุด ที่วิหารหลวงพ่อวรจ้ะ ทางด้านในรูปองค์โน้นก็จะมี พระพุทธรูปเก่าแก่อยู่ทางด้านในอีก จ้ะ